ไม้ฉ่วยสื่อ เดี๋ยวแม่นันจะบอกว่าคำว่าไม้ฉ่วยสื่อแปลว่าอะไร กิมยิก นั่งไหลเซียผวย หน่อสื่อ วันนี้ เราจะมาคุยกันสองเรื่องนะคะ คำว่าสื่อ สื่อแปลว่าเรื่องนะคะ หน่อสื่อ หนอก็คืออะไรคะ หนอคือสอง หน่อสื่อก็คือสองเรื่อง แล้วถ้าคำว่า อู่สื่อล่ะ อู่สื่อจะกลายเป็น จะแปลว่ามีเรื่องนะคะ เช่น ประโยคที่ว่า อ้วอู่สื่อไอ้กะหรือพ้วย อ้วอู่สื่อไอ้กะหรือพ้วย ฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับเธอ ฉันมีเรื่องที่อยากจะปรึกษากับเธอ อีกประโยคหนึ่งนะคะ ความหมายก็จะตรงกันข้ามกับเมื่อครู่นี้นะคะ คำว่าอู่สื่อ เช่น ลูกชายแม่นันวิ่งหน้าตาทะเลอะทะล่าเข้ามาหาเลย มามีมามีเขาไปหนอกไก่ตาโปเราอู่สื่อ มามีดูสิผู้ชายสองคนน่ะเขากำลังมีเรื่องกัน นะคะ อู่สื่อ มามีเขากำลังมีเรื่องกัน หรืออาจจะแปลว่าเขากำลังทะเลาะกัน กำลังถกเถียงกันก็ได้นะคะ หนอไก่ตาโปเราอู่สื่อ ผู้ชายสองคนน่ะ เขากำลังทะเลาะกัน แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าช่วยสื่อ ช่วยสื่อ เมื่อนั้นคุณเตรียมวิ่งให้ดีนะคะ เพราะคุณกำลังหาเรื่องเขานะคะ ช่วยสื่อก็คือหาเรื่อง ไม่ช่วยสื่อ อย่าหาเรื่องนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนกันสองเรื่องนะคะ เรื่องแรก เราจะมานับ จำได้ไหมคะ เรานับตัวเลขกันถึง สามสิบ แต่ว่าวันนี้แม่นันจะมาสอนตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกครั้งที่เรานับ หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ด ไปถึง ยี่สิบ และทีเนี้ย สามสิบ สี่สิบ เนี่ยจะเรียกว่าอะไร นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งต่อจากนั้นเนี่ย เราจะมาเรียนเรื่องสีกัน เราจะมาสนทนาเรื่องสี เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนะ หนึ่งถึงสิบ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ เจ๊กหนอซาสี่โง่ลักฉิกปดเก้าจับนะคะ ทีนี้พอมาถึง ยี่สิบ ยี่สิบ เราเรียกว่า หยี่จับ นะคะ สามสิบ อะไรคะ สามสิบ ก็ต้องเป็นสาจับ สี่สิบ ซีจับ ห้าสิบ โง่จับ หกสิบ หลักจับ เจ็ดสิบ ชิกจับ แปดสิบ โป๊ะจับ เก้าสิบ เก๋าจับ หนึ่งร้อยคืออะไรรู้ไหมคะหนึ่งร้อยคือเจ็ดแปะพอหลักร้อยปุ๊บจะกลายเป็น เจ็ดแปะ นะคะเจ็ดแปะก็คือหนึ่งร้อยนะคะทีนี้เรามาแบบเร็วๆกันนะคะ จับก็คือสิบนะคะเริ่มที่จับเลยนะจับ หยี่จับซาจับ ซีจับ โง่จับ หลักจับ ชิกจับ โอ๊ยจับ เก๋าจับ เจ็กแปะ เจ็กแปะนะคะพอเจ็กแปะแล้วก็อูหน่อแปะซาแปะก็คือสองร้อย สามร้อย ก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้เราเรียนหลักสิบถึงร้อยใช่ไหมคะเดี๋ยวบทต่อไปเนี่ยเราก็จะมีเรียนอ่าเราก็จะมาเรียน หลักร้อยถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หลักล้านกันนะคะมาดูว่าหลักล้านเนี่ยภาษาจีนแต้จิ๋วของเราเรียกว่าอะไรทีนี้เรามาสนทนาเรื่องกันนะคะดูซิว่า ภาษาจีนแต้จิ๋วของเราเนี่ยเรียกสีต่างๆว่าอะไรบ้างนะคะให้นำมีดอกกุหลาบ เต็มไปเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสีเด่นๆในช่อนี้ มีสีอะไรแน่นอนสีส่วนใหญ่คือสีแดงสีแดงก็คืออัง อังอังหวยไม้สีเหลืองนี่ล่ะคะเรียกว่าอะไร สีเหลืองก็คืออึ้ง อึ้ง อึ่งเสก อึ่งเสก สีชมพู สีชมพูเรียกว่าอะไรคะ สีชมพู ไม่มีเป็นศัพท์เฉพาะ ของภาษาจีนแต้จิ๋วเราแต่เราจะเปรียบเทียบเหมือนสีของ ทออ่างเสก เหมือนสีของลูกท้อ ทออ่างเสก ก็จะประมาณว่าเป็นสีชมพูเพราะลูกท้อก็จะออกสีชมพูใช่ไหมคะ ทออ่างเสกนะคะ ใบไม้สีอะไร ใบไม้ก็คือ แชเฮีย ใบไม้คือเฮียนะคะ แชเฮีย แชเสก แชเสกนะคะเขียวคือแช อันนี้สีอะไรคะ สีเขียวเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอะไรสีเขียวคะรถ รถเราเรียกว่าอะไรคะ เชีย แช เชีย แชคือเขียว จำได้ไหมคะแชเชียก็คือรถสีเขียว แล้วถ้ารถสีน้ำเงินล่ะคะรถสีน้ำเงินเรียกว่าอะไรคะ หน่ำเชีย หน่ำเชียน้ำก็คือสีน้ำเงิน พอมาเรียกรวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็น หน่ำเชียนะคะ หน่ำเสก หน่ำเซ็กเชีย รถสีฟ้าสีฟ้าก็คือน้ำทีนี้มาดู นี่คืออะไรคะ กรรไกร กรรไกร ภาษาจีนเรียกว่า กาตอ กาคือตัด กาตอ กาตอสีอะไรคะ อ่างกาตอ กรรไกรสีแดง เราเอาส่วนนี้นะ ส่วนที่เด่นแล้วกันนะคะ กรรไกรสีแดงนะคะ นี่ล่ะคะ กรรไกรอันนี้สี ส้ม สีส้มก็คือ กาเสก กาก็คือส้มนะคะ หรือเราจะเรียกว่า เป็นสีของน้ำส้มก็ได้ กาจุยเสก ก็ได้ค่ะ เราก็เรียกได้เป็นกาจุยเสก หรือกาเสกนะคะ ทีนี้พอหันกลับมาฝั่งนี้ อ่า ปลายกรรไกร เขาเป็นสีเงิน สีเงินเรียกว่าอะไรคะ งึ้ง งึ้ง งึ่งเสก งึ้ง งึ่งเสก แล้วถ้าสีทองล่ะคะ สีทองก็จะกลายเป็น กิม กิมเสก กิม สมมติเป็นกรรไกรสีทองก็เป็น กิมกาตอ กรรไกรสีทองนะคะ แต่กรรไกรอันเนี้ยมีสีเงิน เราก็เรียกว่า งึ่งกาตอนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า อุปกรณ์นั้นๆ หรือสิ่งของที่เราเรียกค่ะ สีอะไร เราก็จะใช้สีขึ้นหน้าก่อนนะคะ โอเซก โอเซก โอ คือสีดำนะคะ แล้ว อะไรมันสีดำล่ะคะแม่นัน เตียงอ่วย เตียงอ่วยก็คือโทรศัพท์ เตียงอ่วยก็คือเครื่องมือสื่อสารก็เรียกเตียง คำว่าเตียง คือไฟฟ้า อะไรก็แล้วแต่ที่มีการใช้ไฟฟ้า เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระบบแบตเตอรี่หรืออะไรเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ อ่า เราก็จะใช้คำว่าเตียง เตียง อ่า เข้ามาเสริมด้วยนะคะ โทรศัพท์ก็จะกลายเป็นเตียงอ่วย เตียงอ่วย โทรศัพท์สีดำ โอเตียงอ่วย โอเตียงก็ได้ค่ะ โอเตียง โอเตียงอ่วย สีขาวเราเรียกว่าอะไรคะ สีขาวเราเรียกว่าแปะ แปะ แปะเสก แปะเสกก็คือสีขาว วันนี้ชุดแม่นันมีสีขาวด้วย ยังมีสีอีกเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่น ลองลองทดสอบความรู้แม่นันไปด้วยนะคะ อย่างเช่นสีเทา อืม สีเทา ไม่รู้นะ แม่นันอาจจะผิดก็ได้ แต่ว่าแม่นันจะเรียกจากสีที่ที่แม่นันเห็นธรรมชาตินะตอนนี้นะคะ สีเทาแม่นันก็จะนึกถึงสีของขี้เถ้า ขี้เถ้าสีทองได้ไหมเพราะฉะนั้นแม่นันก็น่าจะใช้คำว่าฮวยฮุงเสก ได้ไหมคะฮวยฮุงเสกฮวยฮุงก็คือขี้เถ้า ห้วยห้วยก็คือไฟใช่ไหมคะฮวยฮุงหลังจากถ่านถ่านไม้โดนเผาไหม้หมดแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเพราะฉะนั้นสีเทาเนี่ยเราก็จะน่าน่าจะใช้ได้กับคำว่าฮวยฮุงเสกนะคะพอมาถึงสีอ่าเห็นรูปสีเลือดหมู สีเลือดหมู แม่นันก็จะนึกไปถึงตัว ตับ ตับหมูตับไก่ ได้ไหมคะ เราก็น่าจะใช้คำว่า ตือกัวเสก ได้ไหมสีเลือดหมู นะสีเลือดหมูใช้ตือกัวเสก ส่วนสีม่วงเออแม่นันยังไม่ได้พูดถึงสีม่วง สีม่วงน่าจะเป็น เกี่ยฮวยเสกไหมคะ แม่นันแม่นันแม่นันจำสีม่วงว่าเกี่ยฮวยเสกแต่ถ้าแม่นันจำผิดนะคะช่วยแก้ให้แม่นันด้วยนะคะ เกี่ยฮวยเสกน่าจะเป็นสีม่วงอีกสีหนึ่งสีช้ำเลือดช้ำหนอง น่าจะเรียกว่า โอแชเซกไหมคะเวลาที่เราแบบโดนต่อยหรือเวลาเราล้มอะค่ะ แขนเราก็จะเป็นสีจ้ำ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 เขียวเขียวเหลืองเหลืองดำดำอะไรเงี้ย เราก็น่าจะใช้คำว่าโอแชเซกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เรียกสีตามตามสิ่งที่เราเห็นเลยค่ะถ้าใคร เอ่อพอจะนึกออกว่าสีสารพัดสีต่างๆเนี่ยเรียกว่าสีอะไรเนี่ยก็เขียนเขียนเข้ามาสนทนากับแม่นันได้นะคะถ้าใครคิดว่ามีคำไหนสีไหนที่แนะนำเพิ่มเติมนะ แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาให้แม่นันด้วยเพราะว่าแม่นันก็อยากจะรู้มากเลยว่าไอ้สีต่างๆเนี่ยพอมันผสมกันพอมันนำมารวมกันเนี่ย ภาษาจีนแต้จิ๋วของเราเนี่ยจะเรียกว่าสีอะไรซึ่งถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆไปลึกๆนะคะมันสนุกมันสนุกแล้วเรานำมาสนทนาได้ไม่หยุดแล้วไม่รู้เบื่อเลยค่ะนะคะลองลองดูนะคะวันนี้เราก็ จบกันที่เรื่องของสี